นี่ไงได้ละครับ อ่ะเปิดเสียงเกมไว้อยู่แล้ว รอ loading spawn spawn สิ กู spawn มาแล้ว นั่นมันเชี่ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยไฟฟ้าได้ด้วยเหรอ ไอ้กูมีหมัดด้วยเฮีย โอ้ยเฮีย ไฟฉายแข็งแรงสัตว์เลย เฮ้ยมีด ดาวุธอะไรเฮีย มีดด้วย อันหนึ่งอาวุธป้องกันตัว โอเค อ่ากดเล็กก็จะเป็นไฟฉายโอเค กระสุนอะไร เก็บไม่ได้สปอนเข้าไปกัน เสียงแล้ววะ โคตรว้าเวเลยเว้ย ลุงนี้ไม่เรียกเซิร์ฟคนน้อยดีกว่าว้าเวชิบหาย กูไม่รู้อะเจอคนกู เอามีดปาดก่อนอันดับแรกเลยเฮีย น่ากลัวกว่าซอมบี้ก็คนเนี่ยละมั้ง ชิบ เชี่ยไม่พอเป็นบรรยากาศวาเวแล้วน่ากลัวชิบหาย ตู้เสื้อผ้าเออก็ไม่สมควรถามแม่งก็มีเสื้อผ้าแหละ เสื้ออู้เสื้อเท่กว่าเลย อยากได้ปืนไว้ป้องกันตัวเหี้ยแบบ ปลอดภัยกว่านี้ มาเชเต้อันเดียวก็ซอมบี้ทั้งฝูงสู้ไม่ได้แล้วนะเว้ย ปืนอะปืนแบบถ้าดีก็แบบปืนกลลูกซองไงอย่างน้อยก็ปืนพกก็ได้
Hey, that's pretty good.
ขอปุ๊บมาปั๊บเลยเว้ย เยี่ยมลูกซองแบบชักเหรอ เป็นสโคปได้ป่าวะ หากูแน่ งั้นก็โดน หาปืนพกเก็บเสียงด้วย ใช่ใช่ คำถามคือจะไปหาจากไหนฟะ ไป ซอมบี้มันเหนือครับ สภาพกูโคตรไม่น่าไว้ใจเลย แย่ละ แย่ละ เริ่มดึกละ แย่ละ เชี่ยอะไรวะเนี่ย กากนี่ กดให้ไหม เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว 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 ถ้าข้างกูมีสารกับภาพรังสีมันจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ ชิบหายเรียกรถ เอ่อ รหัสใหม่ รหัสใหม่ เนี่ยหูเริ่มหนวกแล้วโอเคใช่ เริ่มหูหนวกแล้วกู แย่ละ มันได้แค่พันแผลมันได้แค่พันปิดแผล ไม่เอานะเออ